เวลาน้ำเดือดปุ๊บใส่เครื่องแกงเลย
ใส่หมดเลยนะครับพี่
อาจารย์ใส่หมดเลยปะคะ
หมดเลย
หมดเลย ระวังกระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอน
ของแอนยังไม่เดือด
โอเค คนๆ เท่าหน่อยก็ดีนะ ถ้าปีคนๆ เท่าหน่อย คนให้พวกพริกแกงมันแตกๆ โอเค
โอ้ย
แค่พริกแกงก็หอมแล้วนะ น้ำมันเดือดแรงมากเลย
ต้องเบาไฟ
เบานี่ข้างไหนคะ ทั้งสองถุงเลย เบาซ้ายเบาขวา
เอาขึ้น เอาขึ้น
เอาขึ้นนิดนึงนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันดับพึบ
โอเคไหม
อันนี้ใส่ปลาแล้ว
นะ เดี๋ยวจะใส่มาม่าของแกอะ
เด็ดปึ๊ด
ค่อยบีบ แบ่งเพื่อนทำ แม่จะรับได้ไหมล่ะ
เอาแบนหรือเอากลมอ่ะ
ต้องจิบล้างน้ำนิดนึง มันจะได้ไม่ติดมือ
ถ้าเป็นช้อนก็ทำแบบนี้ ยากไปไหม
ตามอาจารย์โน่น อาจารย์โน่น ถ่ายอาจารย์โน่น
ไม่เป็นไร
มันก็จะเป็นลูกชิ้นเห็นไหม
อืม
ยากไปเหรอ
ใช้มือก็ได้
เอาเดี๋ยวลอง
เอาไง ลอง ใช้มือก็ทำแบบเพื่อน
ลองทำ ก็อาจารย์ทำ เดี๋ยวลองทำตามอาจารย์ดูดิ ยากไหม
ขั้นกว่า
ปัดไปปัดมาไง
น้อยไปปะ
เอาแล้ว
ได้ค่ะ
เออ อะไรฝ่ายมันลองลูกชิ้น
นี่ค่ะ ได้ค่ะ
หนึ่งบีบใช่ไหมพี่
บีบ
บีบ
น้ำ
น้ำน้อยเกิน
เอาน้ำใหม่ให้
เอาอีกอันหนึ่ง
ผัดกัน ผัดกัน
โอเค ได้ ได้ ไม่ต้องใช้มือด้วย
ถ้ามันเยอะเกินไปก็แบ่งให้เพื่อน
ได้
น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว
จิ้ม จิ้ม จิ้มน้ำนิดนึงก่อนที่จะใส่ปลา
ออกมาสวยแล้ว ได้ อ่ะ ทำสวยดี
เราต้องเอาไปชั่งอีก มันไม่เท่ากัน